สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถึงเกาะหลีเป๊ะเนี่ยผมอยากจะมาเหมาแม่ค้าพ่อค้าชาวบ้านที่เขาแบบหาบเร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเหมายายทั้งหมดได้ไหมฮะเดี๋ยวผมจะไปเหมาอยากจะไปเหมามากๆไม่รู้ว่าบรรยากาศในหลีเป๊ะจริงๆเป็นยังไงทุกคน
บางวันไม่มีตังค์ก็ยายผ่านก่อน เออไม่เป็นไร
โอ้โห โอ้โหหลายคนก็เห็นหลีเป๊ะจะเป็นแบบว่าที่แบบหรูๆไม่เคยเห็นมุมแบบเนี้ย
ใช่ คนติดดินก็เยอะลูก
โอ้โห ก่อนที่เราจะไปเหมานะครับผมขอเติมพลังด้วยกระทิงแดงก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหากระทิงแดงกันอ่าทุกคนเดี๋ยวเข้าไปหากันเลยมาทุกคนมา นี่ ผมชอบมากทุกคน นี่ Thioplex L Original คือเอาให้หมดเลยไหมเอาให้หมดเลยเนาะเอาให้หมดเลยทุกคนเนาะผมชอบมากเลยอะเอาจริงๆเดี๋ยวเราเอาทั้งหมดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปแจกคนด้วยแล้วกันเนาะตอนที่เราแจกผมว่าน่าจะสนุกมากๆเลยทุกคนนี่ดู Thioplex L อย่างดีทุกคนมีฮาลาลด้วยนะ มุสลิมทานได้มีฮาลาลด้วยบิสมิลลาห์อร่อยรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีเลย ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเหมา
ที่จะเหมาขนมเลี้ยงใช่ไหมที่นี่ไหม
เช้า
แต่ยายจะหาอยู่
ฮะ มามามายายครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือนี่คือที่
ที่ไอ้ลูกสาวที่อยู่ซุปโป๊มันบอกว่าจะเหมาของยาย
โอ้ คือยายขายอย่างเงี้ยขายทุกวันแล้วป่ะครับ
ทุกวันค่ะ
คือในหลีเป๊ะนี่คือมีเจ้าเดียวเลย
มียายคนเดียวค่ะ
จริงเหรอฮะ
จ้า
คือขายทั่วเกาะเลยครับ
จ้าทั่วเกาะเลยยายรุนทั่วเกาะเลย
โอ้ยายยายชื่ออะไรนะครับ
ละไม
ยายละไม
ค่ะ
ผมผมดีนะครับยายยายเคยดูป่ะเคยดูไหมเคยดูไหม
ค่ะ ไปดู
เคยดูจริงเหรอ
ค่ะ
แล้วปกติยายขายอะไรบ้างครับ
ขายขนมหวานและวุ้นแจ่วกล้วยถั่ว้มันเผือกทำคนเดียวเลยนะ
โอ มันใกล้ๆใกล้ๆ ยายทำทำเองเหรอ
จ้าจำเองทุกอย่างค่ะ
โอ้โหคือปกติที่ผมเคยไปเหมาอ่ะ
ค่ะ
ปกติเขาจะรับจากคนอื่น
เอาไม่นี่ยายทำของยายคนเดียวเลยค่ะ
ทำเอง ตื่นตั้งแต่ตีเท่าไหร่เนี่ยยาย
เอ่อตีห้ากว่าๆขายไม่ค่อยดีปีนี้
ตีห้า ตื่นตั้งแต่ตีห้า มันเพราะว่าโควิดด้วยนะยายนะ
ค่ะค่ะ
ปกติวันหนึ่งเนี่ยยายยายขายได้กี่บาทเนี่ย
สองพันกว่าบาทตอนนี้เมื่อก่อนที่ไม่เกิดโควิดนะยายขายสามพันถึงสี่พันนะวันหนึ่ง
โอ้นี่ชิ้นชิ้นเท่าไหร่เนี่ยยาย
ยี่สิบแต่สามชิ้นห้าสิบ
ยี่สิบสามชิ้นห้าสิบ
เนี่ยแถวนี้ก็ซื้อของยายทั้งนั้นเลยลูกค้าสามชิ้นห้าสิบ
น้องน้องอยากกินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวบอกยายก่อนวันนี้เดี๋ยวผมเหมายายทั้งหมดได้ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะ
จริงป่ะจริงป่ะยาย
จริงเพราะยายไม่ได้ไปขายที่ไหนแล้วตั้งใจมานี่โดยตรงเลยวันนี้
คือเราเจอเราเจอชาวบ้านที่หลีเป๊ะเนี่ยแล้วก็ถามว่ามีใครหาบเร่มีใครอะไรอย่างนี้ไหมเขาก็บอกว่ามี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 ยายคนนึงเขาก็เลยขับรถมาบอกยาย
จ้า
ขอบคุณมากนะครับยายขอบคุณมากนะครับยายอ่ะเด็กๆอยากกินอะไรหยิบเลยครับโอ้โหดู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 
จ้า
ยายครับยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบหก
หกสิบหก
ค่ะ
แล้วยายมีลูกมีอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีมีลูก
ลูกกี่คนเนี่ย
ห้าคนอยู่ฝั่งสามคนอยู่นี่สอง
พี่พี่อยากกินอะไรครับ
เอามาหยิบมาหยิบมาหยิบได้เขาเลี้ยง
หยิบได้เลยครับหยิบหยิบฟรีหยิบฟรีนี่นี่คือยายทำเองเลยนะฮะ
จำเองลูกค้า
ใช่
เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมฮะ
ประจำมัน
บางวันไม่มีตังค์ก็ยายผ่านก่อนเออไม่เป็นไร
โอ้โห โอ้โ
เอาเอาไปก่อน
หรือว่าสิ้นเดือนแกก็
ห
เลยใครไม่ให้ห้าเดือนหกเดือนก็ยกไป
มาเก็บ
ยกไป
มียกด้วยนะฮะ
ยกยกเยอะแยะ
โอ้โหสวัสดีครับ ครับ
อ่าทั้งหมดเท่าไหร่ เนี่ยก็ให้ค่าติดยาเห็นไหม
วันนี้หยิบฟรีฮะ อยากจะกินอะไรไหม
เอาหยิบเลยค่ะก็แจกก็แจก
อ่าวันนี้หยิบฟรีวันนี้หยิบฟรีอบอุ่นนะหลีเป๊ะคือผมผมผมไม่คิดว่าหลีเป๊ะจะอบอุ่นแบบในมุมนี้เพราะว่าหลายคนก็เห็นหลีเป๊ะจะเป็นแบบว่าที่ที่แบบที่แบบหรูๆทะเลสวยๆแต่เราแต่เราไม่เคยไม่เคยเห็นมุมแบบเนี้ย
จ้าอบอุ่น ใช่คนติดดินก็เยอะลูกเพราะว่าหาเช้ากินค่ำก็เยอะ
โอ้โห คนติดนี่ก็เยอะ
เว่นก็มีเซเว่นเดียว
อายายเดี๋ยวผมผมถือให้ดีกว่า
อ่าอ่าช่วยกันยายมีคนช่วยรุนเลยนะวันนี้
<laughs> มีมีขิงมีขิง
ไม่ใจไหนนะ
โอเค วันนี้ยายเลี้ยงเพื่อนเอาอีกไหมเพื่อนเอาไหม
อย่างนึงไหมลูก เพื่อนเอาไหม
ไปถามเพื่อนไปถามเพื่อนไป ยายครับนี่นี่ผมเอาเครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงไอ้นี่สุดยอดมากนะยายเดี๋ยวผมจะเอาแจกพร้อมกับขนมของยาย
จ้ะ ค่ะ
ทุกคนครับนี่ผมชอบมาก เทียวเพล็กซ์ L ขอขอขอเพิ่มพลังไปหนึ่งยาย ไปครับยาย
จ้ะ
พี่ครับ
เอาเครื่องดื่มไหมคะ
พี่ครับแจกฟรีครับพี่หยิบได้เลยครับ
เอาค่ะตัวเอาวัน
นี่ อายายให้กระทิงแดงด้วย โอเคโอ้โห
ค่ะขอบใจนะ
ครับกินให้อร่อยนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใส่ใส่
ใส่อ่า
นี่ให้คน
เอา ขอบคุณมากครับ หยิบเลยหยิบเลยค่ะ
ครับ ลองแล่พี่ลองแล่ว่าร้อยไม้พี่ ร้อยไม้พี่ ร้อยครับร้อยครับ ร้อยครับพี่น้องตอนนี้นะฮะเราพยายามแจกให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนดูยายยายเขาโอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคน ผมต้องทำยังไง
ไอ้นั่นก็ก็บอกว่า
บังกระทิงแดงบังลองแล่ว่าร้อยไม้ลองชิมลองชิม <laughs> ผมพูดเก่งไหมภาษาใต้ได้อยู่นะ ร้อยไม้บัง บังเอาขนมด้วย อยากกินอะไรเอาไปเลยบังวันนี้ยายเขาแจกยายใจดียายทั้งใจดีและสวยนะครับทุกคนบอกเลย
ยายสวยก็ไม่มีคนขี้เหร่แล้ว
พี่
กระทิงแดงเลือกขวดไหนมาหยิบเร็ว
วันนี้วันนี้แจกฟรี พี่อยากกินอะไรพี่มาดูพี่มาดูนี่กินเนี้ยวเนี้ยวเนี้ยวใหม่กินเนี้ยวใหม่
หยิบเลยจ้ะหยิบเลย
เฉาก๊วยเฉาก๊วยก็อร่อย โอเค พี่กินกระทิงแดงนี่ผมให้พี่เขาด้วยพี่ลองแล้วว่าร้อยไหม
อ่า
จิ้มแล้วว่าร้อยไหม
เปิดเปิดหยิบ
ผมพูดใต้เก่งไหมยายเก่งไหม
เก่งเก่ง
สำเนียงเป็นไงสำเนียง
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยไหมอร่อยไหม นี่
เอาจ้ะ
พี่ครับ แจกฟรีครับครับได้เอาอีกไหมครับพี่ครับแจกฟรีอย่าเพิ่งไปพี่ครับแจกฟรีครับ
เอาเลยหยิบเอาเลยจ้า
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่พี่ครับแจกฟรีครับผมใส่ผมตั้งนะฮะพี่ครับแจกฟรีครับพี่ โอ้พี่เขาหล่อมากเลยทุกคนดู เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหมโอเค
หยิบเอาหยิบเอาเลย
แจกฟรีครับพี่
หยิบเอา ไม่ต้องอาย
แจกฟรีเอาเพิ่มไหมพี่เอาเพิ่มไหมพี่พี่ต้องเอาเพิ่มข้าวเหนียวก็มี กระทิงแดงก็มีอ่ะแจกด้วยแจกด้วยขอโทษด้วยนะมารบกวนยายหรือเปล่านี่
ไม่ไม่ได้รบกวนค่ะยายสนุกด้วย
อันนี้แจกฟรีครับ ครับครับโชคดีนะพี่พี่พี่แจกฟรีครับแจกฟรีครับพี่ อ่ะผมตั้งนี้ พี่นึกอยู่ใครพี่นึกอยู่
อยู่ใน TikTok
ลุงครับแจกฟรีครับ ขนมของยายยายเขาครับ
อ่าขอบคุณ
ครับครับรู้จักรู้จักใช่ไหมครับ
รู้จักเขากินลูกเดือยคนนี้ก็ชอบลูกเดือย
อ๋อ ชอบลูกเดือยโอ้ใจยายจำเมนูได้คือทั้งเกาะยายจำเมนูได้ด้วย
จำเมนูได้ใครกินอะไรกล้วยบวชชีอะไรนี่ยายรู้หมด
นี่ขายมากี่ปีแล้วอะยายเนี่ย
เกือบสิบปีแล้ว
ยายวันนี้ดีใจมากๆได้มาเจอยายที่สำคัญวันนี้สนับสนุนโดยกระทิงแดงนี่เขาสนับสนุนคลิปนี้เลย
ค่ะ
นะขอบคุณมากๆวันนี้ผมเหมายายแบบไม่ไม่จ่ายตังค์ได้ปะ
ได้
ได้ด้วยได้ด้วยทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับยาย
ไม่รู้แล้วแต่ให้ยายก็
วันวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยยายยายขายได้เท่าไหร่
สองพันกว่าบาทเกือบสามพัน
สองพันกว่าบาท
ขายไม่หมดนะขายไม่หมด
โอเควันนี้ผมเหมายายอ่ะพันหนึ่งสองพันสามพันอ่ะสี่พัน
จ้าขอบใจมากลูกนะ
ได้ไหมฮะขอบคุณมากนะยาย
จ้า
คือคือปกติเวลาผมไปเหมาของใครเนี่ยผมจะบอกว่าผมอยากจะให้กำลังใจแต่คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมได้กำลังใจจากยายมากกว่า ผมรู้สึกว่ายายมีความสุขมากคือคือยายมีความสุขในสิ่งที่ยายทำไงดีใจมากนะครับได้เจอยายคือใครมาหลีเป๊ะนะครับทุกคน
รู้จักยายทุกคน
รู้จักยายทุกคนใครมาหลีเป๊ะอุดหนุนยายเขาได้มีเจ้าเดียวขายทุกวันไหมยาย
ขายทุกวัน
โอเคโอเคใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะครับซื้อ merch ผมนะครับทุกคนเราจะได้มีเงินมาทำคลิปแบบนี้นะครับยายวันนี้ขอบคุณยายมากครับขอบคุณกระทิงแดงด้วยนะครับที่สนับสนุนรายการแบบนี้นะครับทุกคนผมดีใจมากที่แบรนด์ใหญ่ๆเห็นคุณค่าของรายการที่มาช่วยคนอย่างนี้นะทุกคนสุดยอดกระทิงแดงนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย โชคดีครับยายขอบคุณมากครับ
วันที่ฝนฟ้ากระหน่ำแต่ใจ ไม่หวั่น แค่ล้มแล้วก็ลุกไป